เวลาที่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยความเข้าใจถูก อยู่ที่ไหน ต้องไม่ลืมนะคะมีกรรมแล้วก็มีผลของกรรม และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ใครเปลี่ยนใจใครได้ไหม ค่ะ คนกำลังโกรธไปบอกเขาอย่าโกรธนะตกนรกนะ <laughs> หรือว่าโกรธแล้วก็ไม่ดีนะร่างกายจะไม่แข็งแรงจะเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะโกรธต่อไปไหมคะ หรือว่าเขาจะหยุดโกรธเพราะเราพูดอย่างนี้ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าเข้าใจธรรมะมากขึ้นนะคะ จะอยู่เป็นสุขค่ะ เพราะความเข้าใจธรรมะ ที่จะรู้ว่าขณะใดเป็นกุศลแล้วก็ขณะใดเป็นกุศลแล้วก็ธรรมะก็คือมีปัจจัยเกิดขึ้นใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้ามีความเข้าใจมั่นคงในเรื่องกุศลนะคะที่สำคัญมากก็คือเรื่องความเป็นมิตรหรือความเป็นเพื่อน ซึ่งมาจากคำว่ามิตตะหรือภาษาบาลีก็ใช้คำว่านี้กับคำว่าเมตตาทั้งสองคำใช่ไหมคะ ค่ะเพราะฉะนั้นหมายความถึงอะไรคะ ความเป็นมิตรความเป็นเพื่อนพูดได้แต่ความลึกซึ้งและความจริงใจอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นเพื่อน ในภาษาไทยก็คือเป็นมิตรนะคะ หรือเมตตา หมายความถึงความหวังดี กับบุคคลนั้น พร้อมที่จะช่วยเหลือ ทุกโอกาส ไม่คิดร้ายไม่โกรธเคืองด้วย ขณะใดที่โกรธขณะนั้นไม่ได้เป็นมิตรเลย และขณะนั้นก็เป็นอกุศลจิต สะสมไว้บ่อยๆนะคะต่อให้มีสิ่งที่ดีรอบข้างก็ไม่เป็นสุขก็ได้เพราะความขุ่นเคืองใจ หรือว่าอาจจะเป็นเหตุที่มีกำลังถึงกับทำอกุศลกรรมได้ ตามข่าวคราวเรื่องราวที่ได้ยินบ่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรเลยก็ฆ่ากันตาย แค่คำพูดคำเดียวหรือการกระทำเพียงเล็กน้อยเพราะกำลังของกิเลส เป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนั้นหรือใครทำใครโกรธ ทำแล้วใครได้รับผลของกรรม เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้ามีความเข้าใจธรรมะจริงๆนะคะจะไม่เดือดร้อนแต่มีความเป็นเพื่อนคือเข้าใจแล้วก็เห็นใจว่าจิตใจของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย บางคนก็สะสมอกุศลมามากบางคนก็สะสมกุศลมามาก แล้วก็เราจะทำอะไรได้คะนอกจากรักษาจิตของตนเอง ด้วยการที่มีความเข้าใจถูกต้องนะคะว่าเป็นมิตรไม่ใช่เป็นศัตรูไม่ใช่หวังร้าย อะไรดีกว่ากันคะเป็นมิตรดีกว่าเพราะอะไรคะเราอยากให้คนอื่นเป็นมิตรเราใช่ไหมคะ หรือเราอยากให้คนอื่นหวังร้ายต่อเรา เราเพียงอยากให้เขามาเป็นมิตรกับเรา แล้วทำไมเราจะไม่อยากเป็นมิตรกับเขาหรือ แทนที่จะคอยให้เขามาเป็นมิตรกับเรานะคะ ก็เราสิคะที่จะเป็นมิตรกับคนอื่น ไม่เดือดร้อนเลย เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมดเนี่ยค่ะนำมาซึ่งความสุข ถ้ามีความเข้าใจจริงๆนะคะ ไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนด้วย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าบังคับบัญชาไม่ได้ ฟังอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ แต่มีปัจจัยที่จะขุ่นใจ ขุ่นใจก็ต้องโกรธ แต่ก็ยังมีการได้ยินได้ฟัง เห็นโทษว่าอะไรดีกว่ากัน ในขณะที่กำลังจะโกรธเนี่ย บางคนฟังธรรมะไม่นานนะคะ ก็บอกว่า นึกได้ค่ะ ว่าขณะนั้นเป็น ธรรมะ เป็นธรรมะที่ไม่ดี ขณะนั้นก็เลยไม่โกรธ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความเข้าใจจริงๆ เพราะอะไรคะ ทุกคนต้องจากโลกนี้ไปแน่นอน เพราะฉะนั้นธรรมะที่ควรระลึกอยู่เสมอ ก็คือว่า ไม่มีใครรู้วันตาย ไม่รู้ ว่าจะตายวันไหน เวลาไหน เมื่อไหร่ ด้วยอาการอย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อจะตายเดี๋ยวนี้เนี่ยควรมีเมตตาความเป็นมิตรหรือความเป็นเพื่อน เพราะว่าถ้ามีความเป็นมิตรจริงๆนะคะ จะไม่มีการทำร้ายด้วยวาจาหรือกาย แม้สักเล็กน้อยก็ไม่มี และก็เป็นประโยชน์กับคนนั่นเอง ใครก็ช่วยเราไม่ได้ค่ะ ถึงเวลาที่จะไปนรก ไปเพราะ กรรมที่ได้ทำไว้ เพราะฉะนั้นเห็นเลยค่ะว่า ขออย่าให้เขาได้ไปสู่นรก ก็เมื่อขอให้เขาได้เข้าใจธรรมะ หรือขอให้เขาเป็นคนดี นี่คือความหวังดีนะคะ แต่ไม่ใช่ไปท่องเสร็จก็โกรธ อย่างนั้นไม่ได้เข้าใจความเป็นมิตรค่ะ ความเป็นมิตรไม่ต้องพูดไม่ต้องบอก แต่พร้อมทันที ที่เห็นใครก็ ไม่หวังร้ายเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล
พระพุทธองค์ท่านทรงสอน อินทรีย์สังวรทั่วทุกทาง ระลึกรู้ธรรมเพื่อคลายวัน นั่นเป็นหนทางแห่งปัญญา พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม พระธรรมเลิศล้ำเลอค่า ขอได้ศรัทธาศึกษา พระธรรม